คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ เอาละครับ วันนี้เราอยู่กันที่เกม Ganesha Gold นะ เกมแห่งคเนศนะ ทองคำแห่งคเนศนี่นะอ่ะวันนี้เงินทุน ห้าร้อย บาทเช่นเคยก็แล้วกัน แล้วมาดูกันว่าวันนี้เกมนี้จะทำให้ผมได้กำไรได้หรือเปล่านะ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ต้องมาดูกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่ม bet ไปก่อนนะ เอาสัก หก บาทก่อนก็แล้วกันนะ พร้อมแล้วลุยเลย กดครั้งแรกมาเรียบร้อย โอ้โหรางวัลก้อนโตเลยว่ะ อะไรวะเนี่ย อุ้ยฟาดไปสองร้อยเลยว่ะ <laughs> เอาลุยกันต่อครับ ลุยกันต่อ เฮ้ยเพิ่ม bet เลยดีไหมเนี่ย ยังไม่เข้านะ ยังไม่เข้านะ โอ้พระพิฆเนศนี้นำโชคจริง สวยครับ เต็มกระดาน จอดเลยหรือเปล่า โอ้ยมีลุ้นมีลุ้นเรียบร้อยครับ เข้า free spin แล้วเรียบร้อย มาโอ้ยกดไม่กี่ทีเองนะเนี่ย พระพิฆเนศครับผม ลุยกันครับ สิบสองครั้งนะ สวย คูณสองไปครับ สามสิบหกบาทยังขึ้นรางวัลก้อนโตให้นะ <laughs> ไปครับ ลุยต่ออีกสิบครั้งครับ สวยอีกแล้วครับ อ้าววายวายจะถึงแล้ว เรียบร้อยครับ คูณสี่ไปครับ โอ้โห วายมาบ่อยมากทุกคน โอ้โห ไม่ได้ว่ะ เออ คูณหกแล้วครับ รางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว <laughs> ไปครับ ครั้งสุดท้าย ไม่ได้อะไรเลยนะ บวกมาเลยเต็มที่เลย หนึ่งร้อยห้าสิบบาท <laughs> อ่ะ ลุยกันต่อ ลุยกันต่อ ตอนนี้กำไรมา สามร้อย แล้วนะทุกคน โอ้ สวยครับ อ้าว เต็มกระดานอีกแล้ว ถึงเวลาของเราแล้วสินะ <laughs> สี่ร้อยแปดสิบหก ครับผม โอเค เดี๋ยวผมเพิ่มเบ็ดไปเลยแล้วกัน ขึ้นไปสัก สิบสอง บาทนะ โอเค เท่าหนึ่งพอดี กำไรตอนนี้ แปดร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ใช้กำไรเล่นอยู่นะ ก็เลยสามารถที่จะเพิ่มเบ็ดขึ้นไปได้ อ้าว scatter จะมาหรือเปล่า ไม่มาแต่คิวมาแล้วนะตอนนี้ บึ๊บไม่หยุดครับ น่าเสียดาย เออ โบนัสระหว่างเกมเยอะมากนะ ใครที่ชอบเล่นแบบว่าเล่นเรื่อยๆนะ ไหลไปเรื่อยๆในเกมนี้เหมาะเลยนะครับ โอ้โห scatter มาให้ลุ้นบ่อยมาก ยังอยู่เท่าเดิมแต่ตอนนี้ได้รางวัลมาอีกแล้วครับ ผมจำชื่อผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ <laughs> เอาเป็นว่าเขาคือแม่นางนำโชคก็แล้วกัน เจ็ดร้อยยี่สิบ โอ้โห ไปครับ ถ้ามาแบบนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วครับ เอาสัก ยี่สิบเจ็ด ก็พอ บวกมาตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะ ใช้กำไรเล่นอยู่นะครับ โอ้ย พอเปลี่ยนเบ็ดมานี่แบบว่าไม่เข้าเลยนะ <laughs> โอ้ยเงียบเลยอ่ะ โอ้นี่ขนาดวายมายังทำอะไรไม่ได้เลย เรียบร้อย ฟรีเกมอีกแล้วครับ อันนี้คือลุ้นแบบว่าจะเข้าครบสี่ตัวไหมไม่เข้าอ่ะ เข้าสามตัวได้เท่าเดิมนะ สิบสองเกมครับ ลุยๆครับ โอเค เบ็ดตอนนี้ ยี่สิบสี่ ถ้าหากได้มากกว่านี้ก็อาจจะหยุดเล่นเลยนะครับ สวยครับ คูณสองเข้าไป อีกสี่ครั้งนะ แล้วก็ครั้งสุดท้ายครับ อ้าว สวยงาม สามร้อยยี่สิบสามครับผม เงินรางวัลรวมนะ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ตอนนี้ สองพันสองร้อย เดี๋ยวผมขออีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะ ขอกำไรแบบเต็มๆ สองพัน <laughs> จะมาหรือเปล่าผมกดข้ามเลยได้ไหมหนึ่งสองบ้าบเข้าไป ข้ามไม่ได้ด้วย โอ้โหเลยเฉยว่ะ อ้าวเต็มกระดานอีกแล้วครับ สองร้อยสี่สิบสองครับผมโอ้ยอีกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อดทนอดทน <laughs> อ้าวแบบนี้ไม่ต้องเล่นต่อแล้วครับเรียบร้อย ตามเป้าหมายเงินกำไร สองพัน นะ ไม่รวมทุนนะครับ หนึ่งพันเก้าสิบสาม เรียบร้อยครับมามาดูกันบทสรุปของเกมนี้บวกมาทั้งหมด สามพันสี่ร้อยหกสิบสี่ หักหักทุนออกนะ ห้าร้อย ก็จะเหลือประมาณ สองพันเก้าร้อย ก็ถือว่าเกินที่ตั้งไว้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องเล่นต่อแล้วนะกับเกมนี้เลยผมบอกเลยว่าโบนัสระหว่างเกมดีมากนะ Ganesha Gold นะมันมีสองเกมนะในค่าย พี จี Slot จะมี Ganesha Fortune แล้วก็ Ganesha Gold นะประมาณนี้กับเกม Ganesha Gold ก็หน้าตาประมาณนี้ครับแล้วก็โบนัสดีนะโบนัสดีบอกเลยนะครับใครอยากตามมาเล่นก็เข้ามาเล่นได้นะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก็แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ